นมัสการครับผมหลวงตาครับ
เจริญพร FC ทุกคน
โอ้มื้อนี้
ทั่วโลกทั่วประเทศ
โอกาสดีมาเจอกันโดย
บังเอิญ
บังเอิญนะครับเนาะ
แมน โดยมางานของอาจารย์ไข่เพิ่น โดยบ่ได้นัดหมายกัน FC ก็บ่ได้นัดหมายกัน
บ่ได้นัดหมายกับแอดมินนะครับผมแต่ว่าก็นี่แหละครับมาร่วมงานของอาจารย์ไข่
แม่น
หลวงตามาจากมือแล้วครับนี่
มาสองมือสองมือละ
สองมือแล้วมั้งครับ
สองสามมือนี่ละสิได้ ครับ
บัดนี้สิได้เดินทางกลับมือไหนครับนี่
เดินทางกลับกับมื้อนี้ละ
เดินทางกลับมือนี้เลยเปล่าครับว่าโชคดีต้นสันนี่เขามาเจอพอดี
แม่นแม่น แม่นโอ้เกียบนั่นเจ้า
<laughs> เกือบขาด
<laughs>
แต่ว่าในส่วนของแนวทางตัวเลขของหลวงตา นะครับหลวงตาปริศนา กาดลงให้ FC มันเบิ่งแล้วล่ะครับตั้งแต่ หลายมือแล้วล่ะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นในส่วนของ เลขสูตรคำนวณมาครับผม
สูตรคำนวณอันนี้ต่างหาก
เลขสูตรคำนวณ เดี๋ยวซูมจากหน่อยก่อนครับ นี่นะครับเนาะ น้องตาให้เด่นบนมาหลักหน่วยคือมี7มี8มี 9ครับหลัก10มี0มี8มี9แต่ว่าเห็นวงกลมแดงๆ2อันคือ8กับ9นี่คือ
แม่น ขึ้นเน้นตัวเน้นเลขวิ่งเลขเด่น
เลขเด่นมาครับ
เลขวิ่งรูดวิ่งรูดเด่นบน
8กับ 9แสดงว่า8กับ
แม่น ร่องศูนย์
ครับ
ขีดเส้นใต้
ตัวนี้เด่นตัวนี้ร่องนะครับเนาะ
สีแดงขีด เส้นใต้ไว้
ครับ
คือเป็นตัวร่อง
เด่น8 กับ
ตัวกันตัวร่องตัวกัน
9 ครับ แสดงว่าแบบนี้นี่คือ8กับ9นี่มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยถูกต้องไหมครับ
แม่นแม่นตัวนี้ตัว890นี่คือเป็นตัวเอกเลยตัวนี้เป็นตัวประกอบซื่อ
ตัวเอกคือตัวนี้
889 แม่น
มี8มี9กับ0เนี่ย
แม่น ที่วงกลมไปอันนี้ตัวเป็นตัวประกอบองค์ประกอบซื่อ
นะครับ ครับ หน่วย3ตัว10 3ตัวจับคู่ได้9หาง
แม่น
9คู่ แต่ว่าบัดนี้เห็นหลวงตาวงให้4อัน
แม่นตัวนี้
คือเน้นไปทั้ง4 คู่เลยแม่นบ่ครับ
สี่คู่ แม่นแม่นตัวนี้เป็นตัวรองตัวบ่เน้น ตัวรองเป็นตัวกันตัวรอง
ครับ
ตัวกัน
หลวงตาคือบ่วงจาก8คู่นะครับ
โอ้โหบางทีก็ไม่มีสิว่าเน้นละซั่นน่ะ
<laughs> บ่แม่นเห็นบ่งวดว่างหันน่ะ
โอ้ก็
เฮาวงไว้หลายๆอันแล้วมันออกตัวบ่วงแหม
จังซี่ละเชื่อไว้
อันนี้เฮาวง <laughs>
ทำนี่ละเดี๋ยวเอาซี่อีกเขาสิว่าให้
จริงๆนี่อาจสิเป็นความตั้งใจก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่ากับบอกตรงๆชัดแจ้งเกินไปครับบ่ดีนะครับ
แม่นแม่น
งวดว่างหันนี่มีอยู่8หรือ9คือกันนี่ล่ะ
เก้าเก้าคู่สู้งวดเก้าคู่สู้งวดแม่น
9มันบ่ครับ วงไป6 7นี่แหละครับแต่ว่าออกตัวบ่วง นะครับ
จังซี่มันก็บ่แน่บ่นอน
ครับ
มันจึงจะกับออกตัวบ่เน้นบ่หยังนะตัวบ่วง
ครับ
เดี๋ยวออกตัวเดี๋ยวก็ออกตัวเน้นเดี๋ยวออกตัวบ่เน้น
อ้าว ครับแต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
ตัวกัน แม่นเพื่อเป็นแนวทางให้
ครับ ครับ
FC พิจารณาเบิ่งเอา
ครับหลวงตาครับผมไอ้ สูตรนี่นี่ เน้นมาทางบนโดยเฉพาะเลยบ่ครับ
ถูกต้อง เนี่ยบนอย่างเดียวแต่ว่า
บนอย่างเดียวเน้นมาที่บนอย่างเดียว
เก่งบนเก่งบน
งวดที่ผ่านมา หาโอ้เก่งบน52นี่ตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
แม่น
นะครับแต่ว่างวด29นี่ ออกตัวกลับอยู่
แม่น
นะครับงวด29ออกตัวกลับ แต่ว่าสังเกตว่าตอนที่ออกตัวกลับนี่ไปออกล่าง
แต่ว่างวดออก80มันเป็นจังซี่ที่บัด
ครับ
มัน0 0 8 8 9 0มันมาคือมันคืองวดนี้เลขมันไหนคืองวดนี้
ครับ ครับ
มันผลมาออก ตัวเลขวิ่งจับสิมันออกผสมผสานกันจังซี่
ครับ
มันมานำกันเลยนะ
มานำกันเลขเด่นจับคู่กันมา
ออกเลขล่างแม่น
นะครับเลข
งวด80
ครับ ก็สรุปว่าเน้นบนแต่ก็มีโอกาสที่จะไปล่างได้เหมือนกัน
แม่น
ครับ หลักร้อย8กับ3นี่ สูตรนี้นี่สถิติดีป่ะครับ
ดี บ่ดีบ่ลง
โอ้ย <laughs> ถ้าไม่ดี
บ่กล้าลงเดียวกัน บ่มั่นใจบ่มั่นใจบ่ลงนะ
ไม่มั่นใจไม่เอาลง
แม่น
เอาฟังด้วยครับเด้อบาทนี่หลักร้อยเนี่ย
มันพลาดงวดว่าหันซื่อๆงวดนี้8กับ3
นะครับ ครับ อ๋อในส่วนของร้อยนี่
เพราะว่า คัดกรองแล้วคัดกรองไว้แล้ว
ครับ
จะค่อยเอามาลง
ครับ
อันไหนบ่ดีบ่เอา บ่ตาม
ครับ สูตรบ่ดีสูตรเดินบ่ดีนี่เอาที่
สูตรเฮ็ดย้อนหลังมึงแล้ว
คัดสูตรที่มีสถิติเดินดีที่สุด งวดที่ผ่านมาหลักร้อยนี่หลุดไป
แต่อยาก เพิ่มเลขดับล่างให้ ลงไปเนี่ย ดับล่างมีอยู่2ตัว เพิ่มลงไปยัง2ตัว
เป็นตัวได้อีกครับ
เป็น3กับ7
เป็น 3กับ 7 ดับ
10 บนโอ้10ล่างนี่ รับ 10ล่างมึง
อ๋อดับ10ล่าง
อันนี้ไปได้ทุกหลัก
บ่ครับ
เพิ่มมารับ10ล่าง
ด
3 7 3กับ7
ับ10ล่าง
แม่น
3กับ 7ครับผม
แม่นเท่านี้
นะครับ
มันจะเป็น3ตัวเลขดับเงิน
ครับผม
แต่ นี่แหละชั่วมาดี สถิติดีบ่ค่อยหลุดหน่อย หลุดงวด2งวด
สูตรดับนี่ป่ะครับ
แม่น เฮ็ดเบิ่งแล้วไล่เบิ่งแล้ว
ครับ
บ่ดีบ่เอานะ
ครับ แต่ดับบนนี้ก็คือ0เม็ดเดียว
แม่น
นะครับ
แต่อันนี้บางเทื่อมันอยากหลุดอยู่ก็แต่ว่ามันก็หลุดหน่อยจังซี่นะ
ครับ
รับบน
นะครับ นี่ก็คือเลขสูตรคำนวณ แต่ว่าบานนี้มีที่เด็ดครับผม ได้ยินอาจารย์ไข่บอกว่า หลวงตาปริศนาฝันดีว่าสั่น
เออแม่น
มานอนวัดอาจารย์ไข่
แม่นมาคืนแรกก็ฝันเลย
คืนแรกฝันเลย
เออ คือว่าได้ตะกรุดนำอาจารย์เพิ่น ถวายให้
โอ
เพิ่นเอาให้อันหนึ่งตะกรุดมหาลาภปราบภัยดี
้
เพิ่นว่าดีว่าสุดยอดนี่ว่า
ครับ
เพิ่นเลยอธิษฐานจิตอธิษฐานล่องมือล่องขวางคล้ายๆว่าล่องขวามือนะ
โอ้ได้ของมากกับล่องของเลย
เออนอนลงก็นก เอาใส่มือยกอธิษฐานเอาเลยเออปู่เอ้ยว่า ขอ โชคให้ฝันโชคให้ได้โชคเลยลาภไปเลยฝันดีเด้อปู่
ครับ
นอนลงก็ ฝันเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
ก็ว่าอัศจรรย์ใจอยู่ดิ มันสิดีอยู่ตอันนี้ของเพิ่นน่ะ
ครับน่าอัศจรรย์ใจอยู่ที่ครับ
สุดยอดเลยโอ้เกิดปาฏิหาริย์ตัวนี้มันดี
ครับ
มันคอยก็ยังได้เพิ่นเว้าทั้งนั้น คอมเมนต์กันเนาะ
ครับผม
นี่แอดมินเว้ากันกับพระอาจารย์เพิ่น
ครับผม
โอ้พวก FC ก็เว้ากันหลาย
แม่นครับแม่นแม่น
นี่ก็หลักฐานเป็นหลักฐานยืนยัน ก็ค่อยๆ เสียเขามาว่า
อื
มึงแล้วกันมาเห็นกับมาเจอมึงคืนแรกฝันยังสิเว้าเรียกว่าฝันหรือบ่
ม ครับผม
คือว่าฝันว่าไปโยมชวนไปลอกคลองที่แรกลอกคลองน้ำหมู่บ้านไป
อ๋อไปลอกคลอง
ลอกคลองน้ำมันมีน้ำอยู่นะเออ
คลองน้ำหมู่บ้าน ครับผม
ลอกเอาของสกปรกขึ้นจังซี่
ครับ
ขยะขึ้นนี่ บาดนี้ลอกไปลอกไปไปพ้อผู้ชายผู้หนึ่งสูง
ครับ
กำลังตีกำแพงอยู่ ตีคล้ายๆว่าผนังปูนละผนังปูนมองไหนมองนึงละ
ทุบ
ทุบเป็นสี่เหลี่ยมที่มันแตกออกงะออก
อ๋อครับ ผู้ชายกำลังทุบกำแพง
เออกำลังทุบผนังปูนอยู่
ครับ
เออ
อืม
ถือค้อนปอนทุบตึมๆคนสูงๆก็บ่รู้ว่าเป็นไผ
ครับ
บ่เห็นหน้าสัตว์นะแต่ว่ารู้ว่าสูง
ครับ
บาดนี้ ก็เลยหยุดยืนเบิ่งปล่อยไอ้ซุ่มโยมไป
ครับ
ก่อนพระเจ้าไปบึ้มลอกขว้างไปเรื่อยๆก็เลยยืนเบิ่งโยมผู้นั้น
ครับ อืม
ตีปูนมันสิงวยมันสิออกมันบ่บัดมันสิล่มออกมา
ครับ
วันเพราะมัน พี่ว่ามันไข่ไหลมาบัดนี้ไข่จักว่าจะใส่ไข่เป็ดเอาไข่ไก่นั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่ามันคล้ายๆหน่วยใหญ่เบอร์ไข่เบอร์0เบอร์1เบอร์ใหญ่ๆสุดนู่น
อื
นั่นล่ะ
ม
จริงมันเป็นคู่เลยมันหยุดอยู่ตัวหน้าอันหลวงตา ปริศนา
กำแพงแตกปุ๊บไข่กิ่งออกมา
เออ จริงมันหยุดอยู่ตัวหน้ามันจริงมาเป็นคู่เลย
สองฟอง ครับ
สองคู่นึงล่ะ
คู่หนึ่งก็คือสองฟอง
แม่น ถูกต้อง ก็สิบ่แปลกใจแล้วคู่นึงก็สิเป็นสองฟองก็
เออ ครับอืมโอ้แปลกเนาะทุบกำแพงแตกแล้วไข่ไหลออกมา
แล้วมาหยุด อยู่ต้นน่ะมันแปลกบ่อัศจรรย์บ่บัด
แล้วที่แปลกกว่านั้น
มันอยู่ต้นน่ะนี่
คือนอนวัดอาจารย์ไข่
แม่น
ฝันเกี่ยวกับไข่
อธิษฐานลองเบิ่ง
ครับ
อธิษฐานตะกรุดนี่ล่ะ
อืม
ก็ลองคล้ายๆว่าคันภาษาทางโลกภาษาทางเงินโลกเศร้า โยมเศร้าหยังก็สิว่าลองของ
ครับ ครับถ้าภาษาชาวบ้านโยมเนาะก็สิว่าล่องของ
ทดสอบของ แม่น สิลองของ
อื ม
ก็เจอดีดีเพิ่นว่าไทบ้านว่ากัน
ครับ ครับมานี่ ไข่แตกบ่ครับ
ไข่มันล้มลงไข่แตกบัดแตก ผนังปูนล้มลงต
ครับ
ึ้มไข่ก็แตกปุ๊บไงก็เก่าบาดไข่
เอา
นวลเนี่ยมันเนี่ยไข่น่ะมีแต่เนี่ยนวลที่ยังเห็นไข่อันเขาอะไข่เขาอะเขาเสียบไม้ขายน่ะเป็นเนี่ยซั่นล่ะ
ครับ อื
ผู้
ม
โยมยกมาถวายเลยบัดโยมผู้ตีปูน
ให้ ครับให้ว่าแตกแล้วแตกปุ๊บนี่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอีก
ใหญ่ขึ้นว่าซ้ำกระโถนนี่ล่ะ
โอ
ยกมายก
้ยซ้ำหน่วยบักสมโอใหญ่เหมือนตัวหันครับ
แม่นเป็นพี่ยังเขาพาไว้แล้ว
ครับ
แต่มายกไม้อันหลวงตา
ครับ
ยกไม้สันเนอะ
โอ
สอ้งหน่วยเลย
ทั้งสองหน่วย
หลวงตาก็นั่งใส่นั่งสันเอาสันเอาจนหมดสองหน่วยเลย
ครับ อืม
อิ่มแปรเลย โอ้ดีดีเป็นนิมิตหมายที่ดีเด้อนี่
เป็นฝันที่ดี
นี่ฝันที่ดี
แล้ว
ดีพร้อม
ครับแล้วที่แปลกประหลาดคือฝัน ถึงใครนอนวัดอาจารย์ใครฝันถึงใคร
เพราะว่า ท่านฝันอยู่วัดนี่เหรอ
ครับ
อันหลวงตาเคยมาพักอยู่ หลายปีครับ อัน หลวงตาเคยมาพักอยู่นี่บ่ตั้งแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันกุฏิหลังนี้บ่ได้นี่หรอกตั้งแต่มีเณรอยู่น่ะนอนอยู่ห้องแถวกุฏิหลังแถวน่ะห้องแถวน่ะ
อ๋อที่เป็นกุฏหลังที่เป็นห้องเป็นห้องนั้นบ่ครับ
แม่นมาพักอยู่นำเพิ่นช่วงนึง บัดนี้ก็ฝันนี่
ครับ
ฝันว่า ผู้ชายใส่ชุดขาวมีตาปะขาวนี่ล่ะที่แม่นตาปะขาวน่ะผู้เฒ่า
ครับ ครับ
ย่างเข้าไปในห้องในกุฏิน่ะ
อื
ฝันเพิ่นเขียนเลขให้บ่ปากบ่เว้า
ม ครับ
เขียนเลขให้88กับ77บาดนี้ก็เลยเอาให้โยมบ้านนี้ซื้อกัน
ครับอันนี้คือพูดถึงความหลังเนาะ
ฝันมาตั้งหลายปีละ
อันนี้คือพูดถึงความหลังครั้งนั้นครั้งแรกที่มานอนวัด
เล่าให้ฟัง มันสิคือกันจังซี่นะคล้ายๆกัน
ครับ
แต่เสียว่าภูมินี่ดี
ภูมิดี
เสียบัดนี้พ่อให้เลขเขาเจ้าแล้วก็ ย้อนจากไป
ครับ
ฟังรหัสอยู่ไกลเลขออก77แหมเสียเลย
อื ม
บัดนั้นบัดนี้ถือเลขแล้ววะ
ครับแต่ว่ารอบนี้หันบ่ได้ฝันเป็นตัวเลขแต่ว่าฝันว่า
บ่ได้ฝัน เป็นหน่วยไข่มา
เป็นไข่
ไข่จริงมาหา
ครับ
หน่วยไข่สองหน่วย
ครับ
หน่วยใหญ่หน่วยเบอร์0นั่นเบอร์ใหญ่สุดน่ะเขาเอิ้นเบอร์1เบอร์ 0
ครับ ครับ คือตอนที่กิ่งลงมานี่หน่วยประมาณไข่ฟองขนาดประมาณเบอร์ศูนย์
แม่น ใหญ่
แต่ว่าพอแตก พอแต
แตกซ้ำ
กแล้วใหญ่ขึ้นประมาณลูกมักสมโอลดไป
สมโอ แม่นนวลมีแต่นวล เนี่ยคือจังอันไข่สีมันจะเป็นเนี่ยนวลสิเป็นสีจังไข่เขาไข่เสียบใหม่
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
ที่เขาเฮ็ดไข่ปิ้งเนาะ
แม่นแม่น
ครับ
นั่นล่ะเนี่ยไว้ซั่นน่ะนวลนั่นล่ะ
แล้วก็ที่สำคัญหลวงตาก็ได้ฉันพร้อมโยมเอามาถวายเป็นผู้ชายแม่นบ่ครับโตสูงๆครับ
ในสัน สองหน่วย ผู้ตีปูนน่ะ ผู้ตีปูนน่ะมาถวาย สงสัยเพิ่นสิตั้งใจเอาไข่มาให้ก็บ่จัก
เอา
นี่ล่ะปัญหานี่ล่ะคิดว่าดีเป็นนิมิตดี
ครับฝันดีอยู่ครับฝันดีอยู่มาดนี่
ก็ขอบคุณภูมิเจ้าที่เจ้าทานอยู่
ครับสิตีเป็นตัวเลขตัวไหนครับมาดนี้
ไข่สองหน่วยเนาะมันก็สิว่าเป็น02กับ00นี่แต่ว่าคันตีได้สิได้เป็นประมาณอยู่5-6คู่
บุ้ยคือตีได้หลาย
เอาเขาจะเอากันจริงๆนี่
<laughs> เอาแบบ คู่เดียวเลยดีกว่าครับ
เด็ด ผู้เดียวเอา ให้02 02 20
0220
กับ00
กับ00เอาเป็น2ก็ได้เพราะว่า20ก็คือ00เนาะใคร
ไข่สองหน่วย
ครับ โอ
แต่ว่าอาตมาเป็น8เป็น7เด้อ
้ ครับ
ที่ได้สามคู่พร้อมนี่สามตัวพร้อมสองคู่0 702 802จะสามตัวลิ้น
ครับ
เพราะเป็นน้ำ7น้ำ8เด้ อาตมา
เอานี่เดี๋ยวครับมาถ้าน้ำ8ก็คือมาชนหลักร้อยเลยดีครับนี่เนาะ
แม่นทุนหลักร้อยนี่ละเอา 802ก็ได้820พ่อกับนี่ก็ได้3
ครับบาทนี้
3ใส่ก็ได้
เดี๋ยวเอาเป็นเลข2ตัวก่อนครับเลข2ตัวก็คือ00
00
กับ
ตัว
0220มา
2002นี่คือตัวเด่นเลยแหละ
ตัวนี้คือเด่นเลย
00คือตัวกัน
ครับอันนี้คือ
กัน
กันเนาะถ้าหลักร้อยนี่ก็คือจับ
20 เอา 02 นั่นเนี่ย02เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นกลับเอาดอกครับ
บ่ให้เฮ็ดเป็นเพิ่นโลด มันยังถือใจ FC
มันสิหลาย
บ่หลายซ้ำนี่นึงนั่นเท่านี้ละ
เอาสนเอา
หลายไหมเลย
นี่นะครับเนาะแต่ว่า3ตัวให้จับนี่โลดหลักร้อยนี่ใช่โลดเนาะ
แม่นให้เพิ่นเอาหลักร้อยสองตัวนี่ไปใส่เลยแม่น
ครับ แต่บาทนี้สังเกตเบิ่งนะครับเด้อ เลขสูตรเนี่ยดับบนคือเลข0ดับล่างคือเลข2แต่ว่าอันนี้ก็คือเว้ากันไปตามสูตร นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเลขฝัน
แต่ว่า เลขฝัน
ครับสูตร
แต่ทิมบ่ได้ดอกศูนย์
ครับ
แล้ว มันก็บ่อยากมันก็สูตรนี่ก็บ่ปานใดดอก
ครับไม่ซึ่งสูตรเลขดับนี่นะครับเนาะ
นี่ก็เฮ็ดว่ามันก็ว่ามันเดือดดีซื่อ
ครับ
แต่
ว่ากันไปตามสูตรนะครับมันก็มีเขาไม่หลุด
ก็ให้เรียกเอาให้ FC เรียกเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอา
ครับ โอ้
สูตรคือเป็นแนวทาง
ครับ ฝันนี่คือเป็นเลขนิมิตเลขภูมิเลข
ฝัน เลขแมน
เทวดา
สงสัยภูมิเพิ่นสิมาบอก
ครับ
เพราะว่า เพราะอยู่นี่มันมีประสบการณ์ที่จังเว้าสู่ฟังว่าหั่นล่ะ
ครับ
ได้หลายปีแล้วล่ะแต่ว่านอนอยู่ห้องแถวน่ะ
ปูตาปะขาวมาเขียนให้เลยวันนี้ครับรอบนั้นเนาะ
ใส่ชุดขาวผู้เฒ่าใส่ชุดขาวย่างเข้าห้องกึกกึกไปหาเลย
ครับ
เขียนเลขไปยังว่านี่ไปอิหยังเขียนเลขให้แล้วก็แล้วบ่ปากบ่ไอบ่ตี
ครับ
เอาเลขให้สองคู่ฮะ
ครับผม
88กับ77ออกเสยโอ้ย
<laughs>
ว่าเป็นตาเสียก็เสีย เขียนนี่โยมแล้วก็หนีไปนี่ออกไปออกจากวัดไปเลย
ครับ ครับ
เมื่อกี้ว่าพักธรรมจารย์เพิ่นนั่นน่ะ
ครับผมเอานี่ก็คือบทสรุปตัวเลขของหลวงตาปริศนาเนาะครับเนาะเลขสูตรก็เน้นที่เลข8กับเลข9นะครับส่วนจับคู่เน้นให้4หางคือ09 89 97และ98 นะครับส่วนเลขฝันนี่เด็ดๆเลยไข่2หน่วยครับผม
แม่น แม่น
ตีเอา ล่องเบิงว่าสิ
ง่ายๆ
มันก็สิตีได้คือกันเนี่ยนะครับเนาะอาจารย์
ตี ได้ตีได้
เนาะหลวงตาเนาะครับเนาะ
แม่น เอาตามหลวงตาว่านะ
ครับ00กับ20นี่แหละเนาะ
เท่านี้ละ
ครับ
ว่า มั่นใจ
ครับ
ความฝันดีอยู่
แม่นครับฝั
เสียเลย
นคืออยู่
เพราะว่ามันมีประสบการณ์แล้วก็สิเสียนะ
ครับผม
ผู้พุ่มเพิ่นก็สิถือกันเขาบ่จักก็สิฮักคือลูกคือหลานนั่นล่ะเพิ่นค่อยให้มาค่อยมาให้นะ
ครับมาตามานะเพิ่นมาให้โหลดมาตามานอนนี่
บ่ฝันนี่เพื่อนบ่ฝันอย่างนี้คือแล้วแล้วนี่เพิ่นให้เรียบร้อยเลย
โอ้ฝันแต่ขึ้นแรกแล้วเลย
มื้อคืนนี่บ่ฝันนี่คืนที่สอง
มิดจีรี
แม่นนอนสบายเลย
เพิ่นให้แล้วครับว่าซั่น
เพิ่นให้แล้ว
ครับ00 20เนาะเอาแต่ว่ากะ
ขอบคุณหลายๆเลยปู่ภูมิเอ้ย
ครับผม <laughs> เอาโอเคครับผมก็ชัดเจนแล้วในทางตัวเลขว่าจะเป็นเลขสูตรเลขฝันบัดนี้ผมก็สิรบกวนหลวงตาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลวงตาหลายๆครับผมขอบคุณคร
เจริญพรขัอให้
บ
FC ทุกท่านทุกคนโชคหมานเด้อทั่วประเทศทั่วโลกเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ผมปรารถนาทุกคน